อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Slimin. Today we are going to study Unit five Lesson one. วันนี้นะครับเราอยู่ที่ Lesson ที่หนึ่งนะครับ หน้า เก้าสิบ ถึง เก้าสิบสอง นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะมีภาพนะครับเนี่ยครูมีภาพมาให้นักเรียนดูนะครับอ่านักเรียนดูภาพนี้แล้วนะครับอ่าเห็นอะไรในภาพนะครับนักเรียนอ่าใช่แล้วครับ เห็นดินสอสีใช่ไหมครับ นักเรียนดินสอสีหลากหลายสีเลยนะครับ มีทั้งสีแดง ชมพู สีฟ้า สีเขียว สีเหลืองนะครับอ่าใช่แล้วครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องสีนั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ สีภาษาอังกฤษก็คือคำว่า color color colors นะครับ ก็คือสีต่างๆนั่นเองครับอ่าใน unit ที่ห้านะครับก็อ่าจะเรียนนะครับ my favorite color นะครับ my favorite ก็คืออ่าของโปรดนะครับของโปรด สิ่งที่ฉันชอบนะครับ color ก็คือสีสีที่ฉันชอบนั่นเองครับอ่าทีนี้มาดูหน้า เก้าสิบเอ็ด นะครับ หน้า เก้าสิบเอ็ด เนี่ยจะมีซาวนะครับ เดี๋ยวครูจะเปิดซาวให้นักเรียนฟังนะครับ แล้วก็นักเรียนดูตามที่ครูวงนะครับ สีฟ้านะครับ
Unit five. My Favorite Color. Track twenty-one. First try.
Number one. Listen and say.
Yellow. Unit five.
เอา มานะครับ
My Favorite Color. Track twenty-one. First try.
Number one. Listen and say.
Yellow. Blue. Green. Pink. Orange. Red. Purple.
What's your favorite color?
It's red.
โอเคนะครับ จบลงไปแล้วนะครับ ตรงนี้หน้า เก้าสิบเอ็ด นะครับ เรามาดูอ่าเดี๋ยวมาจะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้สีนะครับ ทีละสีอีกรอบหนึ่งนะครับ สีแรกนะครับ สีนี้นะครับ สีเหลืองนะครับ ภาษาอังกฤษคือ yellow yellow นะครับ ก็คือสีเหลืองนะครับ ต่อไปสีนี้นะครับ สีฟ้านะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ blue blue นะครับ สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับ blue ต่อไปสีแดงนะครับ สีแดงภาษาอังกฤษคือ red red ต่อไปนะครับสีนี้นะครับก็คือ สีเขียวนะครับภาษาอังกฤษคือ green green ต่อไปนะครับสีชมพูก็คือ pink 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 ต่อไปสีส้มนะครับภาษาอังกฤษก็คือ orange orange นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสีม่วงนะครับภาษาอังกฤษคือ purple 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 นะครับ นักเรียนก็ทบทวนนะครับเรียนรู้ทบทวนฝึกฝนนะครับสีเหล่านี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับเรียนก็ย้อนไปดูนะครับแต่ละสีแล้วก็ลองฝึกอ่านนะครับฝึกอ่านสี ทีนี้หน้าเก้าสิบสองนะครับ ส่วนข้างบนนะครับ จะ มีธงชาติไทยนะครับธงชาติไทยเนี่ยมีกี่สีเอ่ยนะครับ ธงชาติไทยมีสามสีนั่นเองนะครับสีที่หนึ่งคืออะไรครับนักเรียน อ่าใช่แล้วครับ red red ก็คือสีแดงนะครับ ต่อไปสีที่สองครับสีขาวภาษาอังกฤษคือ white white นะครับแล้วก็ สีที่สามนะครับสีน้ำเงินนะครับก็คือ blue blue นะครับมีสามสีนะครับ red white blue นะครับ ต่อไปนะครับข้างล่างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยคคำถามนะครับ What's your favorite color นะครับ What's your favorite color ก็คือ คุณชอบสีอะไรนะครับเวลาตอบก็ it's yellow it it เนี่ยย่อมาจาก it is นะครับ it is ตามด้วยสีที่เราชอบนะครับ it's yellow What's your favorite color คุณชอบสีอะไร It's yellow ฉันชอบสี อ่าสีเหลืองนะครับ ทีนี้นักเรียนลองฝึกดูนะครับ อ่า จับคู่กันสองคนนะครับ Let's practice in pair นะครับจับคู่สองคนนักเรียนอาจจะจับคู่กับผู้ปกครองของนักเรียนก็ได้นะครับ พวกสลับกันถามนะครับคนแรกจะถาม What's your favorite color อีกรอบนะครับ What's your favorite color What's your favorite color คุณชอบสีอะไรครับ เวลาตอบก็ it's นะครับตามด้วยสีนะครับอ่ะเดี๋ยวลองฝึกดูนะครับนักเรียน What's your favorite color It's ตอบสีตามที่ขึ้นมาบนจอนี้เลยนะครับนักเรียน It's yellow ต่อไป What is What's your favorite color What's your favorite color? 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 It's purple นะครับโอเค good job นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือในวันนี้นะครับเนื้อหาในวันนี้นะครับในเรื่องของสีนะครับนักเรียนก็ลองไปกลับไปฝึกดูเยอะๆนะครับสีแล้วก็กะประโยคที่ถามว่าคุณชอบสีอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่นะครับ Unit five Lesson two นะครับใน Lesson ที่สองสำหรับวันนี้ก็ goodbye.